Nu testar jag 80 kronor får se hur mycket ska jag få. Jag ser han har typ en liten låda sån. Får se. Nu พี่ใหญ่ ได้ typ 3, 6 lådor.
Nu är det ingen barn. Nu är det barn.
คืออยู่บ้านนอกนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ลองแอป ToGoodToGo นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรก คิดว่าไหนๆลองหน่อยสิ เพราะว่าจะมีอยู่ร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ เอเชียที่แบบจากสนามบินก่อนที่จะแบบขับไปบ้านนอกอะ่ะ มันจะมีวงเวียนแบบเลี้ยวเข้าไปแบบไม่เกิน 1 กิโล ก็เลยลองแวะ ละมัน 79 ใช่ปะ แล้วได้อะไรรู้มา ได้มาสี่กล่อง กล่องแรกได้เป็นแบบยากิโซบะแบบผัดที่พี่คิดชอบ น่าจะเป็นอาหารจากเมื่อเช้า โอ้ อันนี้เยอะๆเลย อันนี้น่าจะไก่นะ แบบผัดไก่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะมากเลยเนี่ย <coughs> แล้วก็นี่เป็นผัดผักนะคะ กล่องหนึ่งเต็มกล่องเลยอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นข้าวผัด เออ เป็นพี่คิดชอบหมดเลยอะ ดีจังเลยเนี่ย ตกกล่องประมาณ 20 โอ้ย หิวข้าวพอดี โอเค ประมาณนี้เนาะ แบบดูหน้าตาข้าวผัดก็น่าจะเป็นข้าวที่แบบช่วงสายๆ ที่เขาขายไม่หมด ไม่งั้นก็น่าจะเป็นของเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย ต้องอุ่นเอา อร่อยนะ เอาละ เราไปทำอย่างอื่นกิน